ทบทวนกันหน่อยเพราะหลายคนยินดีปรีดาอาจจะไม่ได้นั่งดูคำพิพากษาให้ชัดเจนว่ามันโกงกันอย่างไรและใครช่วยมันโกงบ้าง จะจับประเด็นสำคัญสำคัญให้ฟัง วันแรกทักษิณถูกศาล พิพากษาจำคุก ราชทัณฑ์รับตัวไปและตามระเบียบก็ต้องตรวจร่างกายผู้ต้องขังในวันแรก และเนื่องจากมันเพิ่งบินมาจากต่างประเทศก็ต้องแยกกักเพราะตอนนั้นโควิดมันก็ยังมีอยู่ถูกไหมฮะ ก็มีหมอมาตรวจ แล้วก็ดูเวชระเบียนที่ติดตัวมาตั้งแต่ตอนหนีคดีหนีคุก ไปอยู่ต่างประเทศ ไปตรวจที่ไหนก็เอามาอ้างอิงหมดเลยแบบอุ้ยป่วยต้อง10โรคเนี่ยมึงรอดมาได้ยังไงวะโรคเยอะขนาดนี้ อาการโดยรวมทั้งหมดคงที่เหลือแค่3โรคที่ต้องเฝ้าระวังก็คือกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทโรคหัวใจและไวรัสตับอักเสบบี แล้วก็อ้างอีกว่า ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีคลินิกโรคตับ อีหอยหลอด แค่ตับอักเสบบีก็แค่ติดตามอาการแค่นั้นไม่ได้มีอะไรหนักหน่วง อ้างเลยว่าโอ๊ยต้องส่งไปนอกเรือนจำเลย ไปโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่า ข้อเท็จจริง ศาลไต่สวนได้ความว่าพยาบาลเวรไม่ใช่คำด่าหมายถึงพยาบาลที่อยู่เวรไม่ใช่พยาบาลไอ้เวรนะครับ ศาลไม่ได้ด่าพยาบาลศาลบอกว่าพยาบาลเวร แจ้งว่าคืนที่เข้าคุกเลยคืนแรกเลย22 สิงหาคมปี 66 4 ทุ่ม ทักษิณอ่อนเพลียแขนขวาอ่อนแรงนอนไม่หลับแน่นหน้าอกความดันสูง หัวใจเต้นถี่ยิบ ออกซิเจนปลายนิ้ว 92% อ้าวเยอะนี่ว่าเกือบร้อยนะ <laughs> พยาบาลเวร โทรหาหมอ บอกอุ๊ยตายผู้ต้องขังอาการหนักเหลือเกินค่ะคุณหมอคะพยาบาลเป็นผู้ชายนะฮะแต่คนเล่าเป็นตุ๊ดฮะก็เลยต้องห้าวอย่างนะ พยาบาลก็ปรึกษาแพทย์เวร โรงพยาบาลทัณฑสถานราชทัณฑ์มีแพทย์เวรอยู่นะจ๊ะห่างไป200 เมตรแต่ไม่กุลีกุจอมาตรวจด้วยตัวเองอะจ๊ะ คุยกันทางโทรศัพท์จ้ะ แล้วก็บอกว่าเอาใบที่เขียนส่งตัวล่วงหน้าส่งคนไข้ซึ่งเป็นผู้ต้องขังออกนอกเรือนจำไปเลยนะจ๊ะ ก็ส่งจ้ะ ส่งไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่ห่าง200 เมตรไหมจ๊ะไม่จ้ะส่งโรงพยาบาลตำรวจจ้ะ ห่างไปไกลโขเชียวแต่ทุกอย่างเตรียมพร้อมมาก ทั้งรถทั้งพยาบาลทั้งหมอแป๊บเดียว ถึงโรงพยาบาลตำรวจ แต่ในการส่งตัวเนี่ยนะครับ ศาลบอกว่า ไม่เป็นไปตามระเบียบ ศาลใช้คำว่าไม่ชอบด้วยพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ปี 2560 ในมาตรา 55 ไม่ชอบด้วยกฎกระทรวงเรื่องการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำ เพราะอะไรจ๊ะ เพราะว่าในพระราชบัญญัติราชทัณฑ์และกฎกระทรวงบอกว่าการส่งตัวผู้ต้องขังออกนอกเรือนจำต้องปฏิบัติเป็นลำดับขั้นตอน คือถ้าผู้ต้องขังป่วย ต้องให้แพทย์มาตรวจ นี่พยาบาลตรวจแพทย์ไม่มา พยาบาลโทรคุยกับแพทย์เฉยๆแล้วส่งไปยังทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไหมก็ไม่ จึงไม่เป็นไปตามลำดับขั้นตอนจึงไม่ชอบด้วยพระราชบัญญัติราชทัณฑ์และกฎกระทรวง ผิดตั้งแต่เปิดประตูคุกปล่อยออกไปแล้วจ้า ทีนี้เมื่อปล่อยออกไปแล้วอ้างว่าอาการคนไข้ที่เป็นผู้ต้องขังวิกฤต ศาลเชื่อไหม ศาลต้องไต่สวนก่อน ศาลก็ไต่สวนว่าอาการวิกฤตเป็นไงไหนเล่าสิ แน่นหน้าอกค่ะ เจ้าพนักงานเรือนจำที่เป็นชุดควบคุมบอกว่านักโทษแน่นหน้าอก แล้วโรงพยาบาลราชทัณฑ์ห่างไป200 เมตรทำไมไม่ส่งวะ เดี๋ยวเขาก็ตายคาคุกหรอก อันนี้ฉันพูดเอง <laughs> ก็ส่งตัวโรงพยาบาลตำรวจจ้า ไปถึงเนี่ยโอ้คนไข้ส่งตัวด้วยอาการวิกฤตแต่ไปไหนจ๊ะ ไปห้องพิเศษจ้ะ ห้องพิเศษที่ไม่ใช่ห้องพิเศษทางการแพทย์ไม่ใช่ห้องฉุกเฉินที่เรียกว่า ICU หรือห้องอุบัติเหตุ ขึ้นชั้น14เลยจ้า ศาลบอกว่าอันนี้ ก็ ไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์การรับผู้ป่วยของโรงพยาบาลตำรวจด้วย ซึ่งมีการกำหนดแนวทางการตรวจรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินเอาไว้ ในข้อ 5.3 ว่า ในกรณีนอกเวลาราชการหลัง4 ทุ่มแล้วมึงนะในกรณีนอกเวลาราชการแพทย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่ห้องฉุกเฉินและอุบัติเหตุจะเป็นผู้ให้การตรวจรักษาและกำหนดแนวทางการรับตัวผู้ป่วยคดีไว้ในห้องผู้ป่วย ให้รับตัวผู้ป่วยคดีไว้ที่ห้องผู้ป่วยที่โรงพยาบาลตำรวจจัดไว้สำหรับผู้ต้องหาผู้ต้องกักผู้ต้องขังหรือนักโทษ เว้นแต่นายแพทย์ใหญ่สบ8ขึ้นไปจะพิจารณาอนุญาตเป็นอย่างอื่น นี่แม่งไม่เป็นไปตามขั้นตอนระเบียบเหล่านี้เลย ประตูแรกผิดตั้งแต่ประตูคุกที่เปิดออกประตูที่สองประตูโรงพยาบาลตำรวจที่เปิดรับก็ผิด และ มาดูการทำหน้าที่ของแพทย์กัน ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประสิทธิ์ วัฒนาภาและศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยรัตน์ ให้การต่อศาลว่าตรวจดูบันทึกการรักษาพยาบาลพอผู้ต้องขังถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตำรวจโดยอ้างเหตุฉุกเฉิน ไม่มีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ไม่มีการตามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจมาดูอาการคนไข้ที่ฉุกเฉินเลย ผ่านไป14 ชั่วโมง หมอหัวใจเพิ่งมาตรวจฮะ ขณะที่นายแพทย์วัดชัยมิ่งบรรเจิดสุขผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์ตอนนั้นกับนายแพทย์พงษ์พัฒน์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคหัวใจก็บอกว่าอันที่จริงแล้วทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็มีเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ มียาขยายหลอดลมมียาลดความดันโลหิตรักษาได้เลยตามอาการ ที่อ้างว่าฉุกเฉินตอนนั้นแล้วทำไมไม่ไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ล่ะ คนเล่านี่เล่าได้ตอแหลมากนะ <laughs> จึงแสดงให้เห็นว่าอาการของนักโทษทักษิณคืนเกิดเหตุ อยู่ในศักยภาพที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาได้ไม่ต้องส่งตัวไปรักษานอกเรือนจำเลย เชื่อได้ว่าจำเลยไม่ได้มีอาการแน่นหน้าอกแต่อ้างว่าแน่นหน้าอกเพื่อให้เจ้าหน้าที่เรือนจำใช้เป็นเหตุในการส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจ นี่คือความเห็นของนายแพทย์ ที่ให้การ นอกจากนี้ยังได้ความจากนายแพทย์วัดชัยและนายแพทย์พงษ์พักอีกว่าอาการของจำเลยตามที่ระบุในเวชระเบียนของโรงพยาบาลตำรวจนั้น หลังส่งไปแล้วเนี่ยนะครับส่ง 22 ใช่ไหมฮะ ตั้งแต่ 24 สิงหาคมเป็นต้นไปทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์สามารถดูแลจำเลยได้จ้า เขียนไว้ในเวชระเบียน ว่าทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ดูแลจำเลยได้ และพันตำรวจเอกนายแพทย์ชนะก็เบิกความยืนยันว่าอาการของจำเลยตั้งแต่ 24 สิงหาคมกลับไปรักษาตัวที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้ และทำไมไม่ส่ง อาการแน่นหน้าอกของจำเลยหากเกิดขึ้นจริงดังที่อ้าง ก็ทุเลาดีขึ้นและกลับไปรักษาตัวที่สถานพยาบาลของเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้ตั้งแต่ 24 สิงหาคม 2566 แล้วไปคืน 22 วันที่ 24 ทุกอย่างกลับมาเรือนจำได้กลับมาโรงพยาบาลเรือนจำได้แต่ไม่กลับ ในคำพิพากษาของศาลอธิบายต่อว่าการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่ 24 สิงหาคม จนถึงวันที่พักโทษออกมา 18 กุมภาพันธ์ 67 แพทย์โรงพยาบาลตำรวจออกใบแสดงความคิดเห็นแพทย์ ให้เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและผู้บัญชาการเรือนจำใช้ใบรับรองแพทย์ฉบับลงวันที่ 15 กันยายนกับ 18 ตุลาคมและ 21 ธันวาคม ปี 66 ใช้ประกอบเป็นข้อความแจ้งอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ขอให้ทักษิณได้รักษาตัวนอกเรือนจำต่อไปเพราะว่าอยู่นานเกิน 30 วันเกิน 60 วันเกิน 120 วันแล้วมันต้องแจ้งอธิบดีราชทัณฑ์และขออนุญาต ทีนี้มันไม่มีการแน่นหน้าอกฉุกเฉินแบบที่ส่งตัวมาแล้วจะขออนุญาตด้วยเหตุใดล่ะมันก็อ้างว่าต้องรักษาแผลผ่าตัดจ้า ต้องรับการผ่าตัดเร่งด่วนรักษาสมองขาดเลือดผ่าตัดภาวะกระดูกคอเสื่อม แต่พอดูใบแสดงความเห็นแพทย์กลายเป็นการผ่าตัดนิ้วล็อกกับผ่าตัดเอ็นหัวไหล่ขวาเว้ย งงไหมวะ แจ้งอธิบดีราชทัณฑ์ว่าต้องอยู่ต่อต้องรักษาแผลผ่าตัดต้องรักษาแผลผ่าตัดที่ผ่าตัดเร่งด่วนรักษาสมองขาดเลือดผ่าตัดอะไรผ่าตัดกระดูกคอเสื่อม พอมาดูจริงๆ แม่งผ่าตัดนิ้วล็อกค่ะ ผ่าตัดเอ็นหัวไหล่ขวาฉีกขาดค่ะ เกิดจากอะไรคะประสบอุบัติเหตุขณะพักอยู่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ ไม่ใช่สาเหตุอาการป่วยที่เป็นเหตุอ้างใช้ส่งตัวจากเรือนจำมาอยู่โรงพยาบาลตำรวจเลย และการผ่าตัดภาวะกระดูกคอเสื่อมหมอเคยเสนอให้ผ่าตัดหลังจากจำเลยอยู่โรงพยาบาลตำรวจ แต่จำเลยปฏิเสธการผ่าตัด ในที่สุดไม่มีการผ่าตัดกระดูกคอกดทับไขสันหลังและเส้นประสาทแต่อย่างใด โกหกซ้ำโกหกซ้อน โกหกเป็นอาจินโกหกเป็นนิสัยโกหกเป็นสันดาน จนกระทั่งจำเลยออกจากโรงพยาบาลตำรวจ มาอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้า ข้อเท็จจริงจึงรับฟังได้ว่าการบังคับโทษจำคุกจำเลยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทีนี้แหละมันจะเกี่ยวกับทักษิณละละตั้งใจฟังดีๆเด้อ พฤติการดังกล่าวมาข้างต้นบ่งชี้ให้เห็นว่า จำเลยคือทักษิณทราบข้อเท็จจริงรับรู้เหตุการณ์ได้ว่าตนไม่ได้ป่วยวิกฤตฉุกเฉิน มีเพียงโรคประจำตัวซึ่งเป็นโรคเรื้อรัง ซึ่งสามารถรักษาตัวแบบผู้ป่วยนอกก็ได้ไม่จำเป็นต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจยาวนานเช่นนี้ และเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพและสภาพร่างกายของจำเลยเอง ทั้งยังได้ความว่าจำเลยเข้าไปมีส่วนตัดสินใจในกระบวนการรักษาของแพทย์ด้วยการปฏิเสธการผ่าตัดรักษาโรคหัวใจและโรคกระดูกคอกดทับไขสันหลังและเส้นประสาทบอกกับหมอว่าให้ยาผมก็พอและผ่าตัดนิ้วล็อกกับเอ็นหัวไหล่ขวาก็พอ ซึ่งไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน แปลว่าจำเลยรู้ทั้งหมดจำเลยจึงได้รับประโยชน์จากการพักอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ต้องกลับไปถูกคุมขังที่เรือนจำจนกระทั่งได้รับการปล่อยตัว ศาลเห็นว่าการบังคับโทษจำเลยยังไม่เคยเกิดขึ้น เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า 31 สิงหาคม 2566 มีพระบรมราชโองการพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษให้จำเลยเหลือโทษจำคุกต่อไปอีก1 ปี ตามกำหนดโทษตามคำพิพากษา ดังนี้ย่อมมีผลทำให้จำเลยได้รับการลดโทษและต้องรับโทษจำคุกตามคำพิพากษาต่อไปอีก1 ปี เมื่อการบังคับโทษจำเลยไม่เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมาย กระบวนการบังคับโทษรวมทั้งการพักการลงโทษจำเลยจึงไม่มีผลตามกฎหมายและไม่อาจนำเอาระยะเวลาที่พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจมาหักเป็นวันคุมขังได้ จำเลยจึงต้องรับโทษจำคุกอีก1 ปีตามพระบรมราชโองการ นี่คือประโยคจบ ในคำพิพากษา เห็นไหม ถ้าเอาแต่นั่งชัยโยยินดีปรีดาโดยไม่ศึกษาคำพิพากษาจะไม่เห็นความฉ้อฉลที่ละเอียดชัดเจนเลย หลังจากนี้เป็นต้นไป มันก็จะมีคดีตามมาอีกเป็นยวงใหญ่ ตั้งแต่พยาบาลเวร ตั้งแต่พัสดี ตั้งแต่ผู้บัญชาการเรือนจำที่เปิดประตูโดยทุจริต ให้ความเห็น อันเป็นเท็จ และไม่เป็นไปตามขั้นตอนของราชทัณฑ์ในการเอานักโทษออกนอกเรือนจำ นั่นคือยวงที่หนึ่ง ยวงที่สองก็เป็นประตูที่เปิดรับที่โรงพยาบาลตำรวจ ก็ไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของโรงพยาบาลในการรับผู้ป่วยนอกเวลาราชการและผู้ป่วยนั้นเป็นผู้ต้องขังด้วย ยวงนี้ก็ยวงใหญ่ ยวงที่สามแพทย์ที่เซ็นรับรองให้อยู่เกิน30วัน60วัน120วันมึงโดนเอก และที่ยังไม่มีใครพูดไม่มีใครเอาเรื่องก็คือว่าการประเมินว่าทักษิณนั้น มีคุณสมบัติครบถ้วน คะแนนเกินเกณฑ์ที่จะได้รับการพักโทษกลับมาคุมขังที่บ้านจันทร์ส่องหล้า การประเมินก็ เป็นจริงหรือเป็นเท็จควรจะต้องได้รับการตรวจสอบด้วยนะจ๊ะ เพราะคนที่จะออกมาได้ต้องขี้เยี่ยวเองไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเองไม่ได้ ไอ้นี่ออกมาแป๊บหนึ่งนั่งอยู่ริมสระถ่ายรูปโชว์แล้วอีกแป๊บหนึ่งฮุนเซนบินจากพนมเปญมาเยี่ยมแล้วอีกแป๊บหนึ่งไปเชียงใหม่แล้วไปปราศัยด้วยไปเจอคนตั้งแต่เช้ายันค่ำ เห็นไหม เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยที่ทักษิณฟ้องร้องใครไว้ก็ตามว่าอ้างว่ากูป่วยทิพย์แล้วก็ จบแล้วเนี่ยคดีนี้พิสูจน์แล้ว ว่าคุณป่วยนิดๆหน่อยๆป่วยด้วยโรคเรื้อรัง ไม่ได้ป่วยด้วยอาการที่จะอ้างได้ว่าจะไม่อยู่ในคุกหรือจะไม่อยู่ในทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ กราบขอบพระคุณศาลเป็นอย่างยิ่ง ที่ทำให้บ้านเมืองของเรากระจ่าง ในเรื่องที่เคลือบแคลงกันมานาน